สวัสดีค่ะ เจอครูโสอีกแล้วนะ วันนี้นะคะคุณครูจะพูดถึงเรื่องการนับเวลาซึ่งอยู่ในหน่วยคณิตคิดสนุกนะคะ นับเวลาจากอะไรคะ ก็จากนาฬิกานี่ไง แต่ว่าก่อนจะนับนาฬิกานะคะครูโสจะสอนถึงการใช้คำพูดที่ว่าวันนี้เด็กๆเข้าใจไหมคะ วันนี้หมายถึงอะไร วันนี้ก็หมายถึงวันนี้นะคะ ก็คือวันที่อยู่ปัจจุบันของวันนี้นะคะ แล้วถ้าเป็นพรุ่งนี้นะคะ พรุ่งนี้ก็คือวันต่อไปนะคะ แต่ถ้าเป็นเมื่อวานนี้ก็คือเมื่อวานของวันนี้นะคะ ให้เด็กๆเข้าใจคำว่าเมื่อวานนี้ วันนี้ แล้วก็พรุ่งนี้นะคะ แล้วก็คำว่ารวดเร็ว หมายความว่าอะไรคะ รวดเร็วก็หมายถึงว่าเราต้องทำอะไรเร็วๆให้มันรวดเร็วแล้วก็กระฉับกระเฉงนะคะ แต่ถ้าช้าๆนานๆก็คือการค่อยๆเป็นค่อยไปนะคะ การช้าแล้วก็นานนะคะ คราวนี้มาดูถึงเรื่องนาฬิกานะคะครูโสมีนาฬิกาของจริงมาให้เด็กดูเลยค่ะ อันนี้ครูโสติดไว้ที่ห้องเรียนของเราเลยนะคะ นี่เห็นไหมคะ ขณะนี้เวลาเท่าไหร่คะ ถ้าพูดตามภาษาชาวบ้านก็คือสี่โมงเย็นนะคะ หรือจะเป็นเวลาสิบหกนาฬิกานาทีก็ตอนนี้ประมาณอยู่ที่ สิบสามหรือสิบสองนาทีประมาณนี้นะคะ เพราะว่าเราจะมีนาฬิกาเรามีเลขหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง แล้วแต่เวลานะคะ แต่ละช่องนี้ก็จะมีห้านาที ถ้าเรานับห้านาที สิบนาที สิบห้านาที ยี่สิบนาที สามสิบนาที เอ้ย ยี่สิบห้านาที สามสิบนาที หรือเรียกว่าครึ่งชั่วโมงนั่นเองนะคะ ถ้าครบถึงนี่ก็คือหนึ่งชั่วโมง แต่ว่าเรื่องการอ่านนาฬิกาเนี่ย หรือเวลาเนี่ย เดี๋ยวถ้าเด็กโตอีกหน่อยนะคะ เด็กก็จะสามารถอ่านเวลาได้ถูกต้อง ตอนนี้หนูยังเป็นเด็กตัวเล็กอยู่นะคะ ก็ต้องให้คุณพ่อคุณแม่เนี่ยอ่านให้ฟังก่อนนะคะ ซึ่งเวลาเนี่ยเรารู้จากนาฬิกาที่ตั้งอยู่ในบ้านของเราที่คุณพ่อคุณแม่แขวนในบ้าน หรือจะดูจากนาฬิกาข้อมือก็ได้นะคะ ซึ่งทุกคนส่วนใหญ่ก็ชอบใส่นาฬิกานะคะ หรือว่าตอนนี้นะคะดูจากโทรศัพท์มือถือ ก็จะมีเวลาบ่งบอกว่าตอนนี้เวลากี่โมงนะคะ หรืออย่างเช่นอันนี้นะคะ เป็นนาฬิกาปลุก ก็จะมีเวลาบอกเหมือนกัน เราสามารถตั้งปลุกได้ว่าเราจะปลุกกี่โมง ตื่นกี่โมงตอนไหนนะคะ นี่คือนาฬิกาปลุก ก็จะมีเวลาหรือว่าตัวเลขแสดงให้เห็นนะคะ อันนี้คือนาฬิกาที่ครูโส เก็บภาพให้เด็กดูนี้เป็นนาฬิกาจำลองนะคะ เห็นไหมคะ ก็จะมีตัวเลขเหมือนกับอันนี้เลย เพราะฉะนั้นอันนี้ก็คือการนับเวลาหรือการรู้จักเวลา นะคะ และอย่าลืมนะคะที่ครูโสบอกว่าให้รู้จักคำว่าวันนี้พรุ่งนี้แล้วก็เมื่อวานนี้นะคะ เด็กๆสามารถเข้าใจได้ สามารถออกมาเล่าบอกได้ว่าวันนี้หนูทำอะไร อย่างเช่นวันนี้นะ หนูไปเที่ยวกับคุณพ่อคุณแม่มานะคะ หรือว่าถ้าครูโสถามแล้วเมื่อวานล่ะหนูไปไหนมา หนูก็สามารถตอบครูโสได้ เมื่อวานเนี้ยหนูมาโรงเรียน หรือเมื่อวานเนี้ยหนูไปเที่ยวทะเลมานะคะ เด็กๆก็สามารถพูดได้ หรือว่าบางคนจะบอกกับครูโสว่าครูโสคะ พรุ่งนี้นะ หนูจะไปสวนสัตว์กับคุณพ่อคุณแม่นะคะ เด็กๆก็สามารถตอบได้ว่าแล้วก็รู้ว่าพรุ่งนี้คือเมื่อไหร่วันนี้คือวันนี้แล้วก็เมื่อวานนี้ก็คือของเมื่อวานนี้ที่ผ่านมาแล้วนะคะ และครูโสก็ขอฝากการนับเวลาแล้วก็เรื่องนาฬิกานะคะซึ่งอยู่ในหน่วยคณิตคิดสนุกนะคะแล้ววันนี้สัปดาห์ที่ สี่สิบหก หน่วยคณิตคิดสนุกนะคะ ที่ให้เด็กรู้จักตัวเลข เหรียญธนบัตรนะคะ อันนี้คือในชีวิตประจำวันของเรารูปทรงหรือจะเป็นบ้านเลขที่ โทรศัพท์ ปฏิทินนะคะที่สามารถรู้ว่าวันนี้วันไหนวันที่เท่าไหร่นะคะเครื่องชั่งนาฬิกาบ่งบอกเวลา อันนี้คือคณิตคิดสนุกแล้วสัปดาห์นี้ก็ได้จบลงเพียงเท่านี้นะคะ สัปดาห์หน้าเจอกันใหม่ค่ะวันนี้ครูโสลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ